ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านค่ะวันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ขึ้นผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะเป็นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะเดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ มันจะอยู่ในคลิปเดียวกันกับแปดร้อยนะคะแต่คุณยายหยิบค่ะราคาเก้าร้อยขึ้นมาค่ะ ค่ะเก้าร้อยนะคะเป็นผ้าไหมนะคะเก่าเก็บโบราณค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะผ้าไหมค่ะเก่าเก็บโบราณค่ะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะยังไม่ได้ใช้งานนะคะผ้าผืนนี้ค่ะ เป็นผ้าใหม่อยู่เลยค่ะอยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะวันนี้ไม่มีคลิปไอไม่ได้แบ่งคลิปนะคะคุณยายจะอยู่ที่ในคลิปเดียวกันกับแปดร้อยบาทนะคะเพราะว่า ค่ะเที่ยวนี้ผ้าราคาเก่าเก็บโบราณไม่ได้เยอะนะคะได้มาแค่สองผืนค่ะ ค่ะเลยรวมคลิปกันนะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะผ้าเก่าเก็บโบราณนะคะผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าใหม่นะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าเจ้าเดียวที่มาขายคุณยายเนี่ยค่ะสองผืนเนี่ยค่ะ ค่ะเป็นผ้าเก่าเก็บโบราณผ้าใหม่ค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณค่ะราคาเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะของเก่าของโบราณค่ะท่านมัดหมี่ก็มัดหมี่แบบลายเก่าลายโบราณอยู่นะคะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทค่ะยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นผ้าเจ้านี้เจ้าเดียวค่ะสองผืนที่มาขายคุณยายค่ะ ค่ะอยู่ที่ราคาเก้าร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะผ้าใหม่ค่ะ ลายเก่าลายโบราณอยู่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เก้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะอยู่ในสภาพใหม่ค่ะ ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะใช้งานแค่ สองสาม ครั้งค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นไหมมือสองนะคะผืนนี้ค่ะแต่อยู่ในสภาพดีนะคะ ค่ะความกว้างก็มาตรฐานค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะหมายเลขสามเจ็ดค่ะ หมายเลขสี่สิบเจ็ดค่ะแปดร้อยบาทนะคะผืนนี้ค่ะคลิปนี้อยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ผ้าไหมมือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ทอแบบโบราณนะคะม้วนริมอยู่ค่ะคนเก่าคนโบราณทอจะม้วนริมนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะคุณยายโยนลงข้างล่างเลยค่ะ ค่ะวันนี้ผ้าแปดร้อยบาทมีหลายผืนค่ะ ค่ะหมายเลขสิบเก้าค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะไม่มีตำหนินะคะผ้าแปดร้อยบาทนี่ค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะคนเก่าคนโบราณทอส่วนมากจะทำชอบทำสีทึบๆนะคะ ค่ะท่านจะชอบสีแบบนี้ค่ะคนเก่าคนโบราณค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะ วันนี้แม่บวรลักษณ์ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะไหมมือสองเลยค่ะนิ่มมากค่ะ ไม่มีตำหนินะคะผ้าพวกนี้ไม่มีตำหนินะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ถ้าเป็นรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ความกว้างมาตรฐานได้นะคะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะพวกคัดเกรดราคาแปดร้อยบาทนี่ค่ะจากความยาวก็ได้นะคะมาตรฐานร้อยไอเมตรเก้าสิบอย่างนี้ค่ะ อ่าเมตรเก้าสิบสองเมตรก็ค่ะผืนนี้ก็สองเมตรถึงอยู่นะคะกว้างอยู่ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะนิ่มมากค่ะผ้าไหมมือสองเลยค่ะนิ่มนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ เอาไปตัดเป็นเสื้อก็สวยตัดเป็นกระโปรงก็งามนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ คุณยายตัดใส่นี่ก็ผ้ามือสองนะคะคุณยายไปตัดเสื้อใส่เนี่ยค่ะ ค่ะผืนนี้มีน้ำหนักมากค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นไหมเส้นใหญ่ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นไหมเส้นใหญ่มีน้ำหนักมากค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ หนักค่ะคุณยายยกเกือบไม่ขึ้นค่ะเพราะว่าเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะมีน้ำหนักมากค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ทั้งหนาทั้งแน่นค่ะดูถ่ารอยขี้ไหมนะคะเป็นเห็นขี้ไหมเลยค่ะ ค่ะมองชัดๆค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะจะมองเห็นขี้ไหมอยู่เลยค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะคุณยายไม่ได้ไปเดินไอ้ไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณยายนี้เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะแล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะ แล้วก็เอามาออกทางช่อง YouTube ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะดูคุณยายต้องดูทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะลูกค้าก็ถามมาค่ะหน้าเฟซหน้าไลน์ของคุณยายหน้าเฟซคุณยายไม่ได้ขึ้นหน้าเฟซนะคะ ค่ะคุณยายช่อง YouTube ค่ะลูกค้าดูคุณยายดูทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะนี่ก็ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ผืนนี้ใส่ออกงานขาวดำก็ได้นะคะ ค่ะพื้นใหญ่พื้นกว้างอยู่ค่ะมาตรฐานนะคะเพราะว่าคนตัวใหญ่ค่ะเจ้าของผ้าคนตัวใหญ่ค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะถ้าคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะถ้าคุณยายมาได้นะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะของเก่าของโบราณค่ะผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะผ้าไหมมือสองนะคะเป็นของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะคลิปนี้แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะไปตัดเสื้อก็สวยตัดกระโปรงก็งามนะคะผิวค่ะสวยค่ะ นิ่มค่ะ แปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ หมายเลขสามเอ็ดนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ หนานิ่มค่ะผ้าไหมโบราณนี้ค่ะจะหนานิ่มนะคะ ค่ะมีน้ำหนักค่ะเพราะว่าไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเส้นใหญ่ค่ะ ทอแบบเก่าแบบโบราณนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ส่วนมากคนเก่าคนโบราณจะชอบออกโทนสีแบบนี้แหละค่ะสีทึบๆนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะทักคุณยายมาได้ค่ะแอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสวยงามมากค่ะ เนื้อผ้ามีน้ำหนักนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะมาตรฐานนะคะมาตรฐานของความกว้างนะคะผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะผ้าคัดเกรดรุ่นราคาแปดร้อยบาทนี่ค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ จ้าค่ะ ค่ะนั่งอยูซื้อเด้อลูกนั่งอยูซื้อเด้อ ค่ะเดี๋ยวเบิ่งคุณยายค่ะ ค่ะคุณยายไทยนี่ค่ะอย่ามายุ่งคุณยายเด้ออย่ามากวนคุณยายเด้อค่ะหลานค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะราคานี้มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะราคานี้อยู่มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสดใสโดดเด่นนะคะผืนนี้ก็แปดร้อยบาทค่ะ ถ้ามีตำหนิรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ มีน้ำหนักมากนะคะ ค่ะคนเก่าคนโบราณมัดหมี่ก็มัดแบบเหมือนคนเก่าคนโบราณนั่นแหละค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ เนื้อผ้าสวยงามมากค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะคุณยายไม่ได้ไปต่อรองจากพ่อค้าคนกลางนะคะคุณยายไปเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะแล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะทำกันเป็นครอบครัวนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ นิ่มทุกผืนค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะถ้าคุณยายมาได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ อย่าลืมกดเป็นไอกดแชร์ให้คุณยายนะคะ ค่ะกดติดตามค่ะเวลาคุณยายทำคลิปค่ะจะได้ทันเพื่อนนะคะ ค่ะให้กดติดตามนะคะกดติดตามมาทางช่อง YouTube ของคุณยายลักษณ์นะคะ ค่ะเขียวเหนียวซับค่ะสวยนะคะสุภาพดีนะคะผ้าคัดเกรดค่ะราคาแปดร้อยบาทในผ้าคัดเกรดนะคะ อยู่ในสภาพดีค่ะ ถ้าคุณยายมองไม่เห็นจุดตรงไหนที่มีรอยขูดรอยเขียนคุณยายขออภัยนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะคุณยายก็ว่าคุณยายคัดอยู่ในสภาพดีนะคะแต่ถ้ามันลอดสายตาไปคุณยายขออภัยค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะแปดร้อยบาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะคุณยายส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทางไลน์นะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนนะคะทอแบบเก่าแบบโบราณค่ะทอแบบม้วนริมอยู่นะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ คลิปนี้นะคะแปดร้อยบาทนะคะเอาไปตัดชุดก็สวยตัดกระโปรงก็งามนะคะ หรือไปเป็นผ้านุ่งเลยก็สวยค่ะ ค่ะคุณยายใส่แต่ผ้าไหมมือสองค่ะคุณยายไม่เคยเอาผ้าไหมมาใส่นะคะ ค่ะคุณยายใส่ทั้งชุดนี่ก็เป็นผ้าไหมมือสองหมดนะคะเสื้อก็ผ้าไหมมือสองนะคะคุณยายมาตัด นี่นุ่งก็ผ้ามือสองนะคะ ค่ะก็สวยอยู่ค่ะสวยเหมือนกันนะคะใส่ไปงานบุญงานวัดก็ได้นะคะผ้ามือสองนี่ค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะเอาไปตัดเชือกก็สวยตัดกางเกงก็งามนะคะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะเนื้อผ้ามีน้ำหนักนิ่มค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ เดี๋ยวยืนอยู่คุณยายอยู่เฉยๆนะลูกนะ ดูคุณยายทำนะคะคุณหนูดูคุณยายค่ะ หนูอย่าพูดนะคะ หลานอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะ เป็นผ้ามือสองค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะนี่ก็มือสองนะคะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะหมายเลขสิบสามค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะงามทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ เขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ค่ะไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะไหมบ้านทุ่งยืนเนี่ยค่ะนิ่มมากค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ นี่ก็แปดร้อยบาทนะคะเหมือนเป็นช่องทางน้ำไหลก็ดูไปแล้วเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะ ในราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเนื้อผ้าค่ะเนื้อผ้าดีมากนะคะคัดเกรดนะคะ ค่ะตัวนี้ผืนนี้เป็นทอเป็นแบบช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะคุณยายถ้ามีคนเอาคุณยายไปเดินหาซื้อตามหมู่บ้านนะคะ ค่ะมีคนนำมาขายให้คุณยายคุณยายรับซื้อให้หมดค่ะ อยู่ตามสภาพผ้านะคะอยู่ตามสภาพเนื้อผ้าที่คุณยายซื้อมาค่ะ ค่ะเนื้อผ้าก็รุ่นคัดเกรดนี่ก็แปดร้อยบาทนี่ก็ราคาก็สูงหน่อยนะคะคุณยายซื้อมาค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะคุณยายถ่ายคลิปแดดส่องมากค่ะเพราะว่าวันนี้ทำคลิปสายอยู่ค่ะ ไอ คุณยายมาถึงก็มาซักค่ะมาซักรีดแล้วก็ทีจะแห้งแล้วก็มาผ่านการรีดอีกค่ะ รีดตั้งแต่ตีสามนะคะลูกรีดผ้าค่ะ ให้หลานช่วยค่ะ ค่ะที่จะได้มาค่ะหลายขั้นตอนนะคะผ้ามือสองเนี่ยค่ะหลายขั้นตอนมากนะคะแต่คุณยายขายในราคาย่อมเยานะคะราคาที่ถูกพิเศษค่ะ ค่ะเดินหาซื้อก็เหนื่อยแล้วค่ะตากแดดทั้งวันค่ะ แล้วก็มาซักมารีดอีกค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะมีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะเพราะว่า คนเก่าคนโบราณท่านจะ เสร็จจากภาระการทำงานค่ะการทำไร่ทำนาเสร็จท่านจะ ทอผ้าค่ะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าไหมนะคะคนเก่าคนโบราณนี้ท่านจะ การงานท่านก่อนๆก็ไม่ค่อยเยอะนะคะมีแต่การทำนาอย่างเดียวค่ะ ทำนาเสร็จก็ เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมค่ะแล้วก็ ให้ลูกพาลูกพาหลานทำมัดหมี่แล้วก็แบ่งลูกแบ่งหลานใช้นะคะคนเก่าคนโบราณแต่ก่อนค่ะ ขายราคาแปดร้อยบาทค่ะ เลขห้านะคะแปดร้อยบาทค่ะนิ่มทุกผืนสวยทุกผืนค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ แปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็ออกแดงนะคะสดใสโดดเด่นค่ะ ราคาแปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะนิ่มทุกผืนนะคะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะแดดเข้าหน่อยนะคะคุณยายทำคลิปนี้แดดค่ะเพราะว่าวันนี้ทำสายค่ะเพราะว่าผ้า ที่จะแห้งค่ะที่จะมารีดเสร็จค่ะ ต้องผ่านการซักรีดก่อนนะคะ ผ้าผืนนี้คุณยายมีตำหนินะคะคุณยายขออภัยนะคะคุณยายมองไม่เห็นค่ะ ผ้าผืนนี้ไม่ผ่านการแปดร้อยนะคะอาจจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะขออภัยนะคะบางทีท่านก็ตรวจไม่เห็นนะคะเพราะเพราะว่าคุณยายตรวจผ้ากลางคืนค่ะ อันนี้ก็แปดร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ มือสองต้นตำรับไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะอยู่ในสภาพดีนะคะสภาพคัดเกรดนะคะมือสองนี่ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทในรุ่นคัดเกรดนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ เป็นรุ่นคัดเกรดนะคะผ้าสภาพดีค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะเป็นรุ่นคัดเกรดนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ เป็นลายเต่าน้อยนะคะเหมือนเต่าน้อยค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะกดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายค่ะกดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะรุ่นคัดเกรดค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ โดดเด่นมากค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็แปดร้อยบาทนะคะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะหมายเลขเจ็ดนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าอยู่ในสภาพดีนะคะผ้าคัดเกรดค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ไปตัดชุดก็สวยนะคะตัดกางเกงก็งามนะคะโดดเด่นมากค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ